ที่สถานีศาลายา ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารต้องประสงค์ขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ติดตัวมา นำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาทางที่สอง เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ด
ยัง
รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีกันตังครับ